สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ อันนี้นะครับจะมา บอกวิธีการข้ามลิ้งก์นะครับ วิธีการข้ามลิ้งก์นะสำหรับคนที่ข้ามไม่เป็นนะครับ ก็ นี่ครับมันจะเป็นลิงก์อย่างนี้นะครับ ในมือถือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับให้กดตรงนี้ครับผมนี่ครับปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันเด้งหน้านี้มานะครับ ให้ปิดไปนะ แล้วกดอีกทีหนึ่งครับ มันเด้งมาอีกก็ปิดไปนะครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ติ๊กตรงฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อันนี้นะครับมันจะให้เลือก เนี่ยครับเลือกตามที่มันบอกนะ เป็นภูเขาหรือเนินเขานะครับ ก็อันนี้ แต่ตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ดูนะครับว่าอันไหนมันใช่นะครับ แล้วก็กดเลือกแล้วก็ยืนยันนะครับ ก็ติ๊กถูกแล้วก็มากดตรงนี้ผมนี่ตรงนี้นะนี่ แล้วก็รอให้ตรงนี้นะครับ มัน รอให้ตรงนี้นะครับ มันกดได้นะครับ เป็นมันกำลัง generate นะครับ กดไปนะครับ แล้วมันเด้งมี pop up มาอย่างนี้นะครับ ก็กดกากบาทนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ นี่ครับ อันนี้มันจะมีแบนเนอร์โฆษณามาบังนะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ นี่ให้เจอช่องนี้ครับผมนี่ ช่อง get link นะครับ ถ้าใครยังไม่ขึ้นต้องรอตรงนี้ให้เป็น0วิก่อนนะครับ แล้วก็กด get link นะครับ มันเด้งมาหน้านี้ก็กาทิ้งไปนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าที่เราต้องการแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ